เมื่อมีสินค้าเข้ามาใหม่ เราก็จะทำการ ใส่หุ่นและก็ถ่ายรูปเป็นประจำนะคะ นี่ค่ะ เราจะอัปเดตสินค้าใหม่เป็นประจำ แล้วเราถ่ายรูปสวยๆแล้วเราก็จะส่งให้ลูกค้า ปาก็จะหามุมนะคะ ถ่ายทุกสีเลยนะคะ มีกางเกงกับเสื้อนะคะ วันนี้ที่สินค้าเข้าใหม่มาเป็นกางเกงกับเสื้อปักมือนะคะ เป็นลายปลาค่ะ ปักมือลายปลาสวยไหมคะ เราก็จะหามุมไหนที่มันถ่ายรูปสวยๆค่ะ ใส่หุ่นแล้วก็จัดแจง ทำแบ็คกราวด์หลังค่ะ ทำดูแล้วก็ดูว่าถ่ายออกมาแล้วมันจะสวยไหมนู่นนี่นั่น เล็งหน้าเล็งหลัง ผ้าข้างหลังเป็นผ้าลายไทยนะคะ เราก็จะจัดกันค่ะ จัดซ้ายจัดขวาจัดนู่นนี่นั่น จัดจนมันสวยงามนะคะ แล้วเราก็จะลงมือถ่ายกันค่ะ จัดไปจัดมาทำอยู่คนเดียวค่ะ ว่างๆเราก็ทำไปค่ะ อย่าให้เห็นข้างล่างนะคะ เราก็ปิดข้างล่างไว้ เราก็พิจารณาดูค่ะว่าเราถ่ายแบบไหนแล้วมันจะสวย ถ่ายรูปออกมามันจะสวยไหม เราก็มาลองถ่ายดูค่ะ เล็งหน้าเล็งซ้ายเล็งขวา ถ้ามันไม่สวยเราก็ไม่ถ่ายนะคะ เพราะโทรศัพท์ที่ปาถ่ายอยู่เป็นโทรศัพท์รุ่น ถ่ายรูปไม่สวยนะคะ ปาก็เอ้ย เอียงซ้ายเอียงขวา สีมันจะเพี้ยนกับสีตัวจริงนะคะ เราจะถ่ายให้มันเพี้ยนเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าลูกค้าจะเข้าใจผิดว่าตัวนี้จะเป็นสีกรม มันจะเป็นสีกรมไปนะคะ จากสีม่วงจะกลายเป็นสีกรม ต้องใช้โทรศัพท์ดีๆ สีสว่างๆถ่ายค่ะ สวยๆเนาะ อันนี้คือโทรศัพท์นี่คือโอ้ บ่ได้เรื่องเลยค่ะนี่ ถ่ายสีผิดเพี้ยนไปหมด ใช้ถ้าถ่ายสีผิดเพี้ยนอย่างนี้เราก็ไม่ถ่ายนะคะ เพราะว่ามันจะมีตั้งหลายสีหกสีนะคะ หกสีเราก็จะมันคอยนั่งตอบคำถามว่า อันนี้สีอะไรผสมให้ลูกค้าดูแล้วทำไมไม่ตรงกับสีจริง เราจะเอาทำให้มันตรงกับสีจริงมากที่สุดค่ะ อ่อนเข้มกว่ากันนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ แต่อันนี้มันสีเพี้ยนมากไปค่ะ ปาก็จะ หามุมไฟหรืออะไรมันเกี่ยวกับไฟหรือมันกลายกับแบ็คกราวด์ด้านหลังหรืออะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ เราต้องพิจารณาดูนะคะ ถ่ายไปดูไปสวยไหม ถ้ามันไม่สวย เราก็หามุมใหม่ค่ะ เราก็จะเลิกถ่ายแล้วก็หามุมใหม่นะคะ นี่ค่ะ ส่องแล้วส่องอีกสีเดียวยังไม่เสร็จเลยนะคะ มีตั้งหกสีค่ะ ถ่ายให้มันสวยที่สุดก่อนที่เราจะส่งให้ลูกค้านะคะ เอียงหน้าเอียงหลังเอียงซ้ายเอียงขวา ไม่ได้เรื่อง ก็ทำการยกเลิกค่ะ ไม่ถ่ายแล้วนี่ค่ะ เล็งไปค่ะ เล็งเล็งไปเรื่อยๆ เล็งไปเล็งมาไม่ได้เรื่อง จบค่ะ จบกันแค่นี้เลิกถ่าย เราจะหามุมใหม่นะคะ เฮ้ย เล็งตั้งนาน <laughs>